สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีวันหยุดของคุณลูกค้าหลายๆท่าน สวัสดีวันแม่นะคะ อ่ะเปิดเลยค่ะคุณพี่ เปิดเลยจ้า ช่วงเช้าๆขออนุญาตไปงานร้อยกิโล งานร้อยกิโล พี่ตีช่วยหน่อยได้ไหม เอาเทปแปะ งานร้อยกิโลค่ะคุณพี่ร้อยกิโล ตอนนี้ข้างบ้านเปิดเพลงแอบขออนุญาตเต้นสักเพลงก่อนนะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ได้ปะ
ไม่ได้
ได้ปะ เพลงเอาเหมือนอยู่หน้าห้างอะ ซาร่าก็มา ล่าสุดซาร่าก็มา คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานล็อตวาซาบิของเราร้อยกิโล คุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้จำนวนชิ้นที่เยอะๆ แล้วก็ราคาประหยัดสบายกระเป๋ามาทางนี้ งานญี่ปุ่นค่ะ คุณลูกค้าค่ะล็อตวาซาบิของเรานะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อ knitting ก็ได้คาร์ดิแกนก็ได้ แต่เน้นเป็นงานแขนสั้น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คุณพี่ค่ะนะ ว่ามีแบรนด์อะไรมาบ้างนะคะ คุณพี่คุณพี่ตีแขวนไว้ก่อนเลยจ้ะคุณพี่ตีจ๋า อ่าร้อยกิโล แน่นๆ จุๆ รัวๆ รัวๆ จุๆ นะคะใหม่สะอาด งานญี่ปุ่นเดี๋ยวเรามาดูแบรนด์กันว่า จี ยู จะเยอะ Uniqlo จะเยอะประมาณไหนยังไง ราคา แปดพัน บาทค่ะ น้ำหนักร้อยกิโลนะจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คนลูกค้าค่ะ สิบหก บาท สิบหก บาท ประมาณการ สิบหก บาท ตัวแรกสีชมพูน่ารักมาก เป็นคาร์ดิแกนนะคะ แล้วก็เน้นเป็นงานแขนสั้น จี ยู โอ้โห สิบหก บาท สวยอ่ะ น่ารักมาก ออกเป็นทรง crop ก็ได้นะคะ หรือเป็นทรงเป็นแฟชั่นผ้าร่องก็ได้นะ ตัวนี้ข้อดีของเขานะ คุณลูกค้าขาสามารถสวมใส่ช่วงฤดูนี้ได้เลย ร้อนๆก็ได้ เย็นๆได้หมด ยืดหยุ่นได้เยอะมาก ตัวนี้หอมมาก หอมมาก คุณพี่ใหม่สะอาดมาเลย ราคา แปดพัน บาท กระสอบใหญ่ๆแน่นๆ กระสอบใหญ่ๆแน่นๆ เลิศๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆ ยาวๆไปเลยนะคุณพี่นะ อ่ะ ไปต่อค่ะคุณพี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ เป็นแบบบางๆ แบบบางๆ แล้วเป็นซิปนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ เป็นแบบแนวคอปกก็ได้ น่ารักน่ารักค่ะ คุณลูกคุณลูกค้า คุณลูกค้า คุณลูกค้า สีขาว นะ ไปต่อจ้ะ ตัวนี้เป็นผ่าหน้าไซส์ S ค่ะ จี ยู ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเป็นแบรนด์ของอะไรจากคุณลูกค้าค่ะ เขาไม่มีแบบเป็นป้ายชื่อ แต่ว่าเขามีเป็นกระดุม spare มาให้ด้วย กระดุมด้านหน้าแตกนะ สามารถเอากระดุม spare มาให้ด้วย ไม่หยุด ไม่หยุด วันนี้บริษัทบัคของเราไม่หยุด เปิดทุกวัน ยินดีบริการคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นวันแม่นะคะ สวัสดีวัน สวัสดี อ่า วันแม่ทุกท่าน สวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆจ้า คุณลูกค้าค่ะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะ อยากได้รายการอะไรนะคะ คุณลูกค้าคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ อ่า แจ้งเข้ามาได้เลยอีกนิดนึงค่ะนะ ให้เห็นภาพคนไม่เป็นไร
งั้นคนอยู่อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่เอ๋
<laughs> ดีนะพี่ตัวเล็กขนาด นะพอดีค่ะ
ขยับตัวตามกล้องเอ้ยไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับกล้องนะขยับตัวตามกล้อง
ได้แล้ว ขยับ ขยับตัวตามกล้อง ตัวนี้เป็นงานฝีมือค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็น knitting แบบเป็นแนวถักถัก ถักเครื่องบ้าง ถักมือบ้าง คุณลูกค้าค่ะ ปรับปนกันไป แต่ว่าคุ้มอ่ะ เป็นเน้นเป็นแขนสั้นมาทางนี้มาทางนี้ เซ็ตกันหนาวของเรายังพอมีนะ แต่ตัวนี้คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้หนึ่งลูกนะ ราคา แปดพัน แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่ขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วซื้อสิบกระสอบ ทักทักหาแอดมินได้ โทรหาพนักงานขายได้ คุณลูกค้าขาแอดแอดไลน์ได้ทุกเบอร์ แต่อันนี้ไม่มีเบอร์เนาะพี่ตีเนาะ ไม่มีเบอร์ให้โทรใช่ไหม แต่ทักหา inbox ได้เนาะ คอมเมนต์ได้ คอมเมนต์ได้ คุณลูกค้าขาไปต่อที่เนื้อผ้าบางๆ แบบนี้ก็ได้ เป็น knitting ค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นแนวเขียนกุดแบบนี้ก็ได้ สวยเลย คุณลูกค้าขาออกโทนหวานๆ แบบนี้ก็มีนะคะ ต้นทุน สิบหก บาท อย่ารอช้าค่ะ สนใจ F ได้ F กันเลยเด้อ คุณลูกค้าค่ะ สวยสวยดูค่ะ อันนี้เป็นแนวเหมือนเหมือนถักมือหรือเปล่า ตัวนี้เป็นงานแฟชั่นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็น two-tone สองสีนะ มีลูกเล่นนะ ด้านบนสีเหลืองๆ ด้านล่างเป็นขาวนะ อุ้ยน่ารักมาก ไซส์คนไทยทั่วๆไปค่ะ เล็กใหญ่ประปนกันไป เนื่องจากตัวนี้จำนวนชิ้นเขาค่อนข้างเยอะ อุ้ยได้แล้วเด้อ ตัวนี้ได้แล้วเด้อ เป็นกระดุมแฟชั่น เป็นแนวทรง crop ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ ขอไปแบบ หลายๆ แบบสิบตัว
จวดไปเลย
จวดๆไปเลย ด้านหลังเอาให้เร็วเอาให้ไวนะ คุณลูกค้าค่ะ ต้นทุน สิบหก บาท ขาย แปดสิบ บาท ขาย หนึ่งร้อย แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดคุณลูกค้าค่ะ ซื้อสามกระสอบ ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาท ได้เป็นสมาชิกด้วย คุณลูกค้า โอ้โห วันหยุดคุณลูกค้าไปไหนกันหมด สวัสดีคุณลูกค้าสามท่าน ไปไหนกันหมดคุณลูกค้าค่ะ วันหยุดนะ อาจจะเดินทางกลับภูมิลำเนา นะคะ หรือว่าจะขาขึ้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ กลับมาทำงานนะคะ หรือว่ายังไปเที่ยวอยู่นะตอนนี้นะคะ เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องดูแอลก็ได้ แค่ฟังเสียงก็พอ ฟังเสียงก็พอค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เข้ามาแล้วกติกาเหมือนเดิม เข้ามาแล้วห้ามออกนะคุณพี่ค่ะ เข้ามาดูแอลก่อนนะ ยังไม่ F ไม่เป็นไรดูก่อนก็ได้กดไลค์กดแชร์ให้แอลนิดนึงนะคะคุณพี่ค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์นะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันไปเลย น้ำน่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งอะนะ <laughs> แบ่งด้วย
ใช่ค่ะงวดนี้แหละ <laughs>
จองสองแสน
งวดนี้แหละโดนแน่
เอาใช้นี้ให้พี่ก็ได้นะ
โอเคได้
<laughs> เยอะซะด้วยอ่ะไปต่อแขนสั้นค่ะสวยๆค่ะ ตัวนี้เป็นคอวี คอคะนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คอวีคอกลมนะ หรือว่าจะเป็นกระดุมหน้านะคะ ปรับปนกันไปคอปกแบบนี้ก็ได้ สวยๆกันเลย เป็น knitting cardigan นะคะ คุณลูกค้าค่ะ จะมีเป็นบางตัวนะคะ จะมีเป็นไหมพรมบ้าง แต่หลักๆก็จะเป็นอ่า knitting ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าแบบ
เขาเป็นงาน summer นะพี่เป็นงานหน้าร้อนอะ
ใช่ เป็นหน้าหน้าหน้าร้อนเนาะเป็น
เป็น knitting ก็จริงแต่ไม่ได้หนาวนะ
เป็นแขนสั้น
ใช่
เป็นแนวแขนสั้นอย่างเงี้ย ใส่ได้เลย ตัวเดียวจบ
ตัวนี้ขายขายหน้าหนาวไม่ได้นะ
หน้าหนาวก็ขายได้ใส่ข้างใน
แต่ไม่นะ
ข้างนอกใส่บุกนวมได้เหมือนกันนะคะ
แต่สวยขาย
แต่สวยเนอะ
ใช่
อากาศแบบ ช่วงนี้เป็นแฟชั่นก็ว่าได้ค่ะน้ำค่ะ ดูค่ะผ้าไม่หนา ถ้าจะเป็นแฟชั่นประมาณแบบนี้ออกแนวแบบคาดิ
จี ยู
โอ้ตัวนี้ จี ยู ตัวนี้ จี ยู ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ จี ยู ต้นทุน จี ยู อ่า เราให้นะ ตัวนี้นะ สิบหกบาท น้ำขายเท่าไหร่ดี
เอาจริงๆก็ตัวละร้อยกว่าบาท
เนาะ ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยแปด
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบ จี ยู ตัวนี้น่ารักมากคุณลูกค้าค่ะ ใส่เป็นกระอกด้านในก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแนว อ่า สายเดี่ยวเสริมบาร์ก็ได้นะคะ
น่ารักมากอะ จี ยู
ได้หมดเลยแล้วแต่คุณลูกค้าจะเอาไปแมทใส่กัน แต่ตอนนี้ร้อยกิโลจ้า คุณพี่ขาเราให้ทั้งหมดนี้เลย สายลุ้นจ้า อุ้ยตัวนี้เป็นงานฝีมือเด้อ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานฝีมือ อุ้ยตัวนี้สวยนะ ตัวนี้ทำราคาได้เลยค่ะน้ำ พี่ว่าสองร้อยห้าสิบ สามร้อยได้เลย ตัวนี้ถักมือนะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นงานฝีมือ คาร์ดิแกนถักมือค่ะ งานฝีมือมาเลยสวยๆ ด้านบนจะเป็นเหมือนรูปดอกไม้นะ สิบหกบาท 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 ขายห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า บางตัวคุณลูกค้าขาขายสองสามร้อยยังได้
ซาร่าค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดตัวนี้ก็เป็นงานฝีมือค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของซาร่า นี่ ช่วงนี้ต้องมีค่ะน้ำ ขายได้เลย ไม่จำเป็นต้องหนาว เพราะว่าตัวนี้เป็นงานเหมือนที่น้ำแจ้ง
จี ยู
เป็นงานซัมเมอร์ช่วงอากาศร้อนๆนะ ขายได้เลย ตัวนี้ค้าใส่ด้วย เอส เอ็ม แอล ปะปนกันไป จี ยู ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยอะ จี ยู ตัวนี้สวยมาก เป็นแนวทรงคอแบบเป็นคอเหลี่ยมๆ เป็นแนวเข็นกุด ไซส์ประมาณไซส์ อ่า แอล เอ็กซ์ แอล ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
ซาร่าค่ะ
ซาร่าสีขาว ไซส์ เอส ค่ะ ซาร่าสีขาวไซส์ เอส แต่ด้านหลังเปื้อนนิดนึง เดี๋ยวลองไปซักดูนะจ๊ะ สำหรับซาร่าตัวนี้
ยูนิโคล
อุ้ยได้แล้ว น้ำพี่ได้แล้ว ทรงสวยมาก
น่ารักมาก
ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าขายืดได้นะ เพอเพอตัวนี้น้ำใส่ได้ น้ำน้ำใส่ได้จริงนะ ตัวเนี้ย
จริงเพราะว่าเขายืด
จริงดูค่ะ คุณลูกค้าขายืดได้เยอะมาก ดูค่ะ เลย แอล ไปแล้วอะแอลว่าตัวนี้น้ำใส่ได้ แล้วคอเป็นคอแฟชั่นค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นทรงคอ วี นะคะ คุณลูกค้าขายืดได้เยอะนะคะ และเป็นร่องๆนะคะ ขยายได้อีก อ่า หนึ่งรอบเลย
รวมแบรนด์
ไปงานฝีมือบ้าง คุณลูกค้าขาเป็นถักแบบเป็นงาน knitting แบบนี้ สวยๆกันเลย โอ้โห ร้อยกิโลนะ ให้เน้นย้ำที่ต้นทุนค่ะ สิบหกบาท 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 ต้นทุนประมาณการ สิบหกบาท คุณลูกค้าขาแม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะขายช่วงไหนแล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็นงานแขนสั้นค่ะ แขนสั้นแขนกุดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นงานฝีมือนะ ขายดีเราอยากบอกต่อเหนือใต้ออกตกเรากระจายสินค้าเราส่งหมดเลย คุณลูกค้าค่ะ ร้อยกิโลแบบนี้นะคะ ค่าขนส่งก็อยู่ประมาณการ อ่า สามร้อยถึงหกร้อยบาทนะ สำหรับค่าขนส่งนะ สามารถจ่ายปลายทางได้เลยนะจ๊ะ ป้านงามค่ะ
เอ๋อะ
งามเลย สวยเลยค่ะ
ต้องไปหาใหม่
สีเหลืองค่ะ สีแดงค่ะ แต่ตัวนี้ข้อดีของเขาผ้าจะไม่ค่อยยืดไม่ค่อยย้วย แล้วก็สีไม่ค่อยตก คุณลูกค้าคะเป็นเป็นสีที่คงทนนะ เท่าเท่าที่สอบถามจากลูกค้านะ หรือคุณลูกค้าบางท่านนะคะ ไม่มีเวลาไม่มีเวลาซักรีด ตัวนี้ว่าขึ้นไม้แขวนขายได้เลย แบบนี้ค่ะ เราอัดจากกระสอบแน่นๆแบบแบบนี้ขายได้เลยเจ็ดเก้าแปดเก้าดูค่ะร้อยกิโลไม่ผ่านสักตัวเลยค่ะ คุณพี่ คุณพี่ ไม่ผ่านเลยเหรอคะคุณพี่ สีฟ้าค่ะ
พักว่าใส่
อ่า ตัวนี้เป็นแบบอ่าผ้าบางๆค่ะ โอ้โหคอวี แล้วตัวนี้เหมือนจะเข้ารูปเข้าทรงด้วย คุณลูกค้าขาสวยๆสีดำเรียบๆน่ารักมาก เป็นกระดุมแฟชั่นสามเม็ดด้านหน้าค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้ก็ได้ โอ้โห น่ารักปีกผีเสื้อ แขนกุด
น่ารักมาก
นะคะ แขนสั้นเนาะ น่ารักเนาะ
น่ารัก
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อต้นทุน สิบหก บาท สวัสดีคุณลูกค้า หก ที่นั่งค่ะ คุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วจองจับจองที่นั่งกันได้ค่ะ คุณลูกค้าขาจะนั่งเก้าอี้ที่เท่าไหร่จับจองกันได้เลยนะคะ แต่ว่าเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกเด้อ อยู่เป็นเพื่อนแอลก่อน อ่า อยู่เป็นเพื่อนแอลก่อน คุณลูกค้าขาสี่ท่าน ใครออกไปนอกคุณพี่ คุณพี่ขาอย่าเพิ่งออก คุณลูกค้าหกท่านนะเมื่อสักครู่นี้อย่าเพิ่งออก ออกไปไหนก่อน คุณพี่ขาออกสองท่านเร็วมากค่ะกล้วย พี่ยังไม่หลับตาเลยพิบออกไปเลย ออกไปเลย ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ สวัสดีวันแม่ คุณลูกค้าสี่ท่านนะตอนนี้ ใครดูขอให้ร่ำขอให้รวย คุณลูกค้าขาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง น้ำถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเพื่อนเลยนะ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะจ๊ะคุณพี่ขา ดูรายการนี้ไปก่อนยาวๆยาวๆ แอลมีไลฟ์สดให้ดูคุณลูกค้าค่ะ แต่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอลนิดนึงนะจ๊ะคุณพี่จ๋า อุ้ยตัวนี้น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
เป็นกระดุมแบบใหญ่ๆ เป็นกระดุมแฟชั่นเม็ดใหญ่ๆ เม็ดบึ้มๆ นี่ใหญ่ๆบึ้มๆบางตัวจะเป็นงานฝีมือถักมือถักเครื่องประปนกันไปค่ะคุณพี่ค่ะ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะจ๊ะ แต่ว่ากระสอบนี้ถ้าสนใจนะ ก็จะแบบคลายตัวแล้วนิดนึง แต่ถ้าเอาลูกใหม่แอกว่าก็ไม่ต่างกัน เอาลูกใหม่ก็ได้ เอาไปรุ่นเองก็ได้ เพราะว่าตัวเนื้อผ้า knitting อะข้อดีของเขา ไม่ซักก็ได้นะ พี่ว่าเนาะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรก็สามารถสะบัดขึ้นไม้แขวนได้เลยดูค่ะคุณพี่ อันนี้คืออัดมาแน่นๆร้อยกิโลจ้ะ แอขออนุญาตโชว์ให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ขายได้เลยคุณพี่ คุณพี่ขาขายได้เลยค่ะ ดูค่ะ ขายได้เลยค่ะ ตัวแรกขออนุญาตอีกสักหนึ่งตัว ข้อดีของเนื้อผ้า knitting คาร์ดิแกน ดูค่ะคุณพี่ ดูค่ะ สวยๆ ขายได้เลยค่ะ ต้นทุน สิบหก บาท น่ารักน่ารักค่ะคุณพี่ สวยๆค่ะ อันนี้ขอยาวๆไปเลยนะ แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้าง เท่าที่เราเจอก็จะเป็นแบรนด์ของอะไรนะคะน้ำค่ะ จี ยู
ซาร่า
Uniqlo Zara นะ เท่าที่ดูนะจ๊ะคุณพี่ค่ะ เดี๋ยวให้ไปดูแบรนด์อีกทีหนึ่งบางทีอาจจะดูไม่ทันสำหรับเรื่องแบรนด์นะจ๊ะ พี่ว่า จี ยู น่าจะเยอะ เพราะว่าป้ายเขาจะอยู่ด้านข้าง
ใช่ใช่บางทีก็ดูไม่ทัน
บางทีอาจจะดูไม่ทันยังไงขออภัยคุณลูกค้า แต่ทำไมพี่ชอบทรงแบบนี้คะน้ำ เนี่ยใส่สบายสบาย
น่ารัก
อยู่บ้านสบายสบายแล้วยืดได้เยอะนะ คุณลูกค้าค่ะข้อดีของคาร์ดิแกนยืดแล้วไม่ย้วยได้จ้ะพี่เด้อดูค่ะ ดูเด้งเด้งดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงกันเลยจ้าคุณพี่ค่ะเด้งเด้งดึงดึงยืดได้เยอะ ดูค่ะ ข้างบ้านกำลังเปิดเพลงหมันมากคุณลูกค้าค่ะไม่ได้ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า
ละกลับมาค่ะพี่เอ๋ กลับมา
<laughs> มันมาก
จียูค่ะ
มันมากมันมาก จี ยู ค่ะตัวนี้เป็น จี ยู ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล ค่ะขออนุญาตโชว์ป้ายนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นของ จี ยู จี ยู สิบหกบาทค่ะไซส์ประมาณ แอล เอ็กซ์ แอล ค่ะคุณลูกค้าค่ะเอาง่ายๆพี่ว่า free size ได้นะน้ำถ้าคนไซส์
ใช่ค่ะ
S สามารถใส่ไซส์ อ่า M ได้ ใส่ด้วยกันได้ M ใส่ L ได้เป็น free size ก็ว่าได้ค่ะคุณพี่ค่ะไปต่อที่
โช
Uniqlo ไซส์ M ค่ะ ตัวนี้เป็น Uniqlo ไซส์ M ค่ะ
อันนี้เอิร์ธ
เอิร์ธค่ะคุณลูกค้าค่ะเอิร์ธค่ะด้านหน้าของเอิร์ธมีแบบว่าอ่าเม็ดมุกเล็กๆค่ะตัวนี้เป็นของเอิร์ธจ้ะ
เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะอุ้ยตัวนี้น่ารักเนาะเรียบๆผ้าดีดีตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไม้แขวน
งานรวมค่ะ
อ่าไม้ไม้แขวนเขาก็ไม่สามัคคีกับพี่เท่าไหร่นะ ร้อย
อุ้ย
ร้อยกิโลแปดพันบาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะร้อยกิโลแปดพันบาทเน้นย้ำจ้าร้อยกิโลแปดพันบาทอยากรู้เรื่องราคาสิบกระสอบลดต่อกระสอบเท่าไหร่ เราไม่ห้ามเราไม่ห่วงคุณลูกค้าค่ะทักหาแอดมินด่วนๆซื้อเยอะลดเยอะนะคะยิ่งเป็นเซ็ตกันหนาวของเราเรามีโปรเรื่อยๆคุณลูกค้าค่ะสิบกระสอบสามารถค้าเขาได้เลยนะจะเป็นของเด็กก็ได้ของผู้หญิงก็ได้ของผู้ชายก็ดีค้ากันได้เลยให้ครบสิบกระสอบได้ลดทุกกระสอบนั่นเองจ้า โอ้โห งานฝีมือมาอีกแล้วอุ้ยตัวนี้ขายเท่าไหร่ดี น้ำขายเท่าไหร่ดี
เอาจริงๆร้อยกว่า
งานฝีมือนะ
ร้อยกว่าบาท
พี่ว่าร้อยห้าเก้าร้อยเจ็ดเก้าได้เลยตัวนี้คุณลูกค้าค่ะร้อยห้าเก้าร้อยเจ็ดเก้าด้วยตัวนี้เป็นงานฝีมือนะ มีดอกด้านหน้าด้วยงานฝีมือตรงแขนของเขามีดอกตัวนี้งานฝีมือค่ะ สวยๆกันเลยถ้าขายเอาเร็วๆร้อยยี่สิบเก้า จากต้นทุนสิบหกบาทคุณลูกค้าค่ะคูณได้เลยกี่เท่า นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะ
จี
จี ยู ค่ะคุณลูกค้าค่ะ จี ยู น้ำอันนี้ไม่ใช่แขนกุดนะ <laughs>
แขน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 หาย
แขนสั้น แขนหาย ตัวนี้ จี ยู ค่ะคุณลูกค้าค่ะ จี ยู น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้
จี ยู เหมือนกันค่ะ
สีดำเรียบๆเป็นแนวแขนกุดค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ จี ยู ค่ะสีดำ อู้เลิศเลย จี ยู ค่ะ แนวแขนกุดค่ะ วันนี้เรามีไลฟ์ปกติค่ะคุณลูกค้าค่ะนะเข้ามาดูไลฟ์ก่อนก็ได้นะจ๊ะหรือจะเข้ามาดูหน้างานก่อนก็ได้บริษัทบัคของเราเปิดเหมือนเดิมทุกวันนะจ๊ะ สวยๆเนาะน่ารักน่ารัก ดูค่ะไม้ใหม่สะอาดสะอาดคุณลูกค้าค่ะใหม่สะอาดมาเลยอันนี้ก็เป็นงานฝีมือนะคุณลูกค้าค่ะ น่าจะถักมือนะคะสำหรับตัวนี้ถักมือบ้างถักเครื่องบ้างนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะจ๊ะ
เนี่ยดูสองตัวนี้น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักเป็นแนวทรงครอบอุ้ยน้ำใส่กระยินเอวสูงเนาะน่ารักมาเลยหรือจะใส่เป็นกางเกงส่งกระโปรงก็ได้น่ารักน่ารักเป็นงานฝีมือสิบหกบาทจ้า
น่ารักมาก
สิบหกบาท สองตัวนี้น่ารักมาก สิบหกบาทสิบหกบาทสิบหกบาท สิบหกบาท ต้นทุนประมาณการสิบหกบาท เหนือใต้ออกตกส่งหมดเลยจ้า อูสวยค่ะ น้ำสีม่วง ทำไมสีม่วงตัวนี้น่ารักมาก มีโบเป็นด้านหน้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วขออนุญาตโชว์เนื้อผ้านะ คาร์ดิแกนคุณลูกค้าค่ะ หรือจะเป็น knitting อันนี้เป็นเนื้อผ้าแบบบางๆ อันนี้ไม่จำเป็นไม่ไม่จำเป็นต้องขายช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ก็ขายได้ เนื่องจากของเขาเป็นแฟชั่นนะคะ เป็นแขนสั้นด้วยแขนกุดด้วยค่ะ
จี ยู
คุณลูกค้าขาขายได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ
จี ยู
จี ยู ค่ะ เป็นแฟชั่นประมาณนี้ก็ได้ แต่ถ้าซักดีๆเนาะ ซักดีๆเนาะ รีดดีๆ น่าจะสวยอะคุณลูกค้า
เขาเป็นแบบแฟชั่นแนวเดียวกันเปิดร้านน่ารักมาก
เนาะ น่ารักเนาะ พี่ว่าเอาเร็วๆนะ เอาเจ็ดเก้าก็ยังได้นะเจ็ดเก้าแปดเก้าก็ยังได้เอาเร็วๆเลย
ได้ เจ็ดเก้าทั้งร้านก็ได้นะ
เนาะ เจ็ดเก้าทั้งร้านก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ต้นทุนที่ลดลงจาก สิบหก บาทแอลก็แนะนำสามกระสอบนะคะ หรือว่าจะเป็นสิบกระสอบก็ได้ น่ารักมากด้านหน้าเป็นมุกค่ะ เล็กๆค่ะ ลูกค้าค่ะ หรือว่าจะเป็นรูปใบไม้แบบนี้ก็มาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีแดง ป้ายห้อยมือหนึ่งค่ะ ราคาเขาบอก สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เยน โอ้โห สีแดงแรงฤทธิ์มาเลยค่ะ อันนี้เป็นปีกเหมือนปีกผีเสื้อใหญ่ๆ ใส่เป็น oversize คนเล็กๆก็ใส่ได้ คนตัวใหญ่ๆก็ใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แดงแบบออกชมพูชมพูนะคะ สีขาว สีแดง สีส้มค่ะ ได้หมดเลย สีเข้มก็ได้ สีเรียบๆก็ได้ โทน earth ก็ได้ มินิมอล มินิใจได้หมดเลยค่ะ เราให้ทั้งหมดนี้เลยเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หยิบออกไปไม่มีนะ หยิบออกไปตัวสองตัวไม่มีแน่นอน เพราะว่าเนื่องจากของเราเป็นรูปแบบนี้น้ำคือตาหักแท้
น่ารักมาก
น่ารักเนอะตัวนี้หน้าสั้นหลังยาวไม่เอ่ย เดี๋ยวนะ ว่าจะผ่านแล้วนะ อุ้ยเป็นหน้าสั้นหลังยาวด้วยค่ะน้ำค่ะ เป็นแนวคอกลม กลมแบบกลมมีแบบเป็นอ่ะอ่าวีวีนิดนึงอะค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็หน้าสั้นหลังยาวเป็นงานฝีมือ อุ้ยตัวนี้ใส่กับแบบคล้องคออะยกทรงแบบคล้องคอน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะได้ทุกทรงได้ทุกสไตล์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ปนแขนยาว เน้นเป็นงานแขนสั้นนะคะ อยากได้แขนยาวเรามีแยกอีกต่างหากเนาะ ตัวนั้นเรามีแยกอีกต่างหากนะคะ อ่า ทักทายเข้ามาได้นะจ๊ะ สีดำจ้ะ อุ้ยตัวนี้แมนมากนะมันนี่เป็นแบรนด์ของอะไรอะแมนแมนแมนแบบแมนแบบน่ารักน่ารักเป็นแนวแขนกุดอะแมนแบบน่ารักน่ารักนะ อ่า น่ารัก เออเท่เท่เออขอบคุณพี่ตีมากค่ะ แม่ว่าจะบอกว่าเท่ค่ะพี่ ก็เลยเอาแมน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  อันนี้ใส่กำลังจะบอกว่าใส่เสื้อถูกด้านอยู่ใช่ไหม แต่ว่าเขาเป็นซิปแฟชั่น เขาเป็นซิปแฟชั่นถูกค่ะ ป้ายเขาอยู่ด้านในค่ะ ป้ายยี่ห้อ สีทองค่ะ คุณพี่ขา มีแบบว่าระยิบระยับตรงนี้ให้ด้วยนะคะออกแนวแขนกุดค่ะ สไตล์แบบนี้ก็มา แต่ขอเซ็ตรัวนะจ๊ะ เซ็ตรัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแนวแขนกุดแบบนี้ก็ได้ เป็นทรงคอวีค่ะ หรือจะเป็นคอแบบนี้ก็ได้ ได้ทุกทรง ได้ทุกสไตล์ แต่หลักๆจะเป็นงานแขนสั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
พี่เอาหนูโยสีขาวไว้
โอ้โห เป็นงานฝีมือมาอีกแล้วจ้าต้นทุน สิบหก บาทตัวนี้ขายเท่าไหร่ดีคอมเมนต์เข้ามารัวๆจากคุณพี่สวยเลยอ่ะดูค่ะแขนของเขาอ่ะจะประมาณสามส่วนสวยเนอะตัวนี้น่ารักมากสีขาวค่ะมีลูกเล่นมีสไตล์สวยๆค่ะ สิบหกบาท
แก๊งแก๊งขาว
แก๊งขาตัวนี้ก็เป็นงานฝีมือค่ะถักมือถักเครื่องก็อ่าแล้วแต่สไตล์ของแต่ละแบรนด์อันนี้เป็นกระดุมแฟชั่นแหวกด้านหน้าค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆขาวแบบเป็นแนวแขนกุดค่ะด้านหน้าเป็นโบค่ะคุณลูกค้าค่ะสามารถเป็นผูกได้นะสำหรับด้านหน้าของเขานะคะอ่าหรือว่าจะเป็นขาวแบบนี้น่ารักมากน้ำพี่ขอเม็ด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 เพชรโอ้ย
ไม่ได้
เม็ด
ไม่ได้
น่ารักเม็ดเพชรพูดให้ถูกก่อน
ไม่ถูกอ่ะ
พูดให้ถูกก่อนเดี๋ยวจะให้
ให้โอกาสอีกสองรอบ
ให้เม็ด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 เพชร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 อุ้ยตัวนี้น่ารักมากน่ารักเลยน่ารักเลยบอกเลยคุณลูกค้าค่ะบอกตรงไม่อ้อมน่ารักเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับเสื้อ knitting นะหรือจะเป็นคาร์ดิแกนประปนกันไปแต่จะเน้นเป็นช่วงฤดูร้อนฤดูหนาวก็ใส่ได้เนาะฤดูหนาวก็ใส่ตัวนี้ด้านในนะคุณพี่ขาใส่แจ็คเก็ตด้านนอกก็ได้นะจ๊ะน่ารักมากแล้วไซส์ไม่ได้เล็กนะไม่ได้ใหญ่นะอาจจะมีตั้งแต่เล็กและใหญ่ประปนกันไปคุณพี่ขาเพราะว่าของเขายืดได้อีกนิดหน่อยนะจ๊ะสำหรับหมวดนี้นะคะป้าสวย เอ็กซ์ แอล ก็มานะ L ก็มีนะ S ก็มีนะ M ก็มานะ จี ยู โอ้โหตัวนี้น่ารักมากได้แล้วนะพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วตัวนี้เป็นของ จี ยู ค่ะคุณลูกค้าค่ะ จี ยู เป็นแนวแขนกุดแล้วเป็นกระดุมแฟชั่นตัวนี้นะใส่เป็นแบบกระดุมก็ได้เป็นแบบติดกระดุมก็ได้ไม่ติดกระดุมก็ได้สวยเหมือนกันน่ารักน่ารักค่ะแล้วเป็นกระดุมแฟชั่นด้านหน้าเม็ดใหญ่ๆค่ะคุณพี่ค่ะแบบนี้ก็ได้เม็ดใหญ่ๆแล้วมีเป็นแบบกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ต้นทุนสิบหกบาทกับราคา แปดพัน บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะราคา แปดพัน บาทตัวนี้สีดำค่ะเป็นแบรนด์ของ จี ยู อุ้ย จี ยู ชนะนะกระสอบนี้ จี ยู สิบหก บาท Uniqlo สิบหก บาทสวัสดีคุณลูกค้าเจ็ดที่นั่งจากคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะกลับบ้านกันหรือเปล่านะคะคุณลูกค้าค่ะถ้ายังไม่กลับบ้านนะคะหรือว่ายังไม่ไปเที่ยวที่ไหนนะแวะเข้ามาบริษัทบัคของเราได้นะจ๊ะเข้ามาดูผ้ามือสองก่อนก็ได้นะจ๊ะโอ้โหงามๆกันเลยคุณพี่ค่ะเลิศๆกันเลยต้นทุนสิบหกบาทต้นทุนสิบหกบาทราคา แปดพัน บาทคุณพี่ค่ะน้ำน้ำหนักร้อยกิโลคุณพี่
คนที่ไหนคะคนที่ไหน ไม่ผ่าน
ร้อยกิโลคุณพี่ตอนนี้อีกสองนาทีเที่ยงนะคุณพี่จีสีม่วงค่ะสีขาวค่ะขออนุญาตรัวๆหยิบเร็วๆอยากดูของจริงเข้ามาดูหน้างานก่อนก็ได้นะจ๊ะ Uniqlo ค่ะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะสวยๆแบบนี้ต้อง Uniqlo งาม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 มากบอกเลยคุณพี่ ให้เวลาคุณพี่ตีห้านาทีนะจ๊ะสวยๆกันเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านนะคะ คุณลูกค้าค่ะนะ เข้ามาแล้วนะคะ ขอหัวใจรัวๆนะคะอ่าทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาได้ค่ะคุณพี่คะนะอยากดูรายการหมวดไหนแจ้งเข้ามาได้เลย หรือจะทักหาแอดมินโดยตรงก็ได้นะคะ อุ้ยงามแฮงดูค่ะ สวยเลย
ยูนิโคลค่ะ
Uniqlo ค่ะ เป็นแขนสั้นไซส์ประมาณ S แต่ข้อดีของอ่า knitting อันนี้ Uniqlo เขาป้ายป้ายติดไซส์ S นะ คุณลูกค้าขาป้ายติดไซส์ S ขออนุญาตยืด S M L ค่ะน้ำน้ำดู
ใช่ยืดไปอีก
ยืดได้อีกนะ คุณลูกค้าขาข้อดีของ knitting นะคะ ยืดได้อีกแล้วตัวนี้เป็นแฟชั่นผ้าร่องด้วย ซักได้ตามสบายค่ะ ปั่นเครื่องได้ ปั่นเครื่องได้ ผ้าไม่ยืดไม่ย้วยนะ ส่วนมากที่เราเจอนะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับข้อดีของ knitting ไม่ต้องรีดก็สวย ใส่ได้เลยจ้าคุณลูกค้าค่ะ Uniqlo ค่ะ ตัวนี้มีเป็นเหมือนสไตล์ปีกผีเสื้อ ไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ M สวยๆค่ะ Uniqlo จ้า
ซาร่าค่ะ
ซาร่าสีม่วงแขนกุดค่ะ ซาร่าสีม่วงแขนกุดค่ะ คุณพี่ค่ะ สีชมพูค่ะ เป็นแนวทรง crop ค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์มาเลยจ้า คุณลูกค้าค่ะ เป็นทรงคอวี แดงเลิศเลิศโอ้โห เข้มแห้ง สีดำค่ะ คุณพี่ค่ะอ่าฮะตัวนี้จะเป็นเหมือน อุ้ยหวานหวาน เป็นคอกลมแบบแนวเป็นคอจ้ำค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ฟ้าตัดขาวค่ะ เป็นงานฝีมือมาอีกแล้ว เป็นแนวคลุมก็ได้ ใส่ติดกระดุมทุกเม็ดแบบนี้ก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นถักมือแนวสวยๆแบบนี้ก็ได้ Uniqlo ค่ะ ไปต่อที่แบรนด์ Uniqlo กระสอบนี้นะ แอลยกให้ Uniqlo กับ จี ยู คุณชนะไปเลยจ้า คุณลูกค้าค่ะ ชนะชนะชนะไปเลย อันนี้แค่เราดูผ่านๆนะแอลว่า จี ยู น่าจะเยอะ เนื่องจาก จี ยู ป้ายเขาจะอยู่ด้านล่างน้ำอาจจะไม่ได้ดูทุกตัวยังไงนะ อยากดูของจริงนะ คุณลูกค้าค่ะว่ามีแบรนด์กี่ตัวทักหาน้ำได้เลยนะจ๊ะ <laughs> แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสั่งกระสอบนี้ โทรหาแอลได้นะจ๊ะ <laughs> ได้ปะได้ปะถ้าจะถามเรื่องแบรนด์
เปรียบ
ว่ามี จี ยู กี่ตัวทักหาน้ำแต่ถ้าจะสั่งกระสอบนี้โทรหาแอลได้เลยจ้าหรือทักถามน้ำก่อนว่า
ทักหา
จี ยู มีกี่ตัวนะตอนสั่งสั่งกับแอลก็ได้ค่ะคุณพี่ค่ะอ่ะหยอกหยอกวันนี้เราไม่หยุดวันนี้คนส่งเราไม่ได้กระจายสินค้านะคุณลูกค้าค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้เนาะเรากระจายสินค้าให้นะคะอุ้ยงามแฮงดูค่ะ คุณพี่เลยเวลานะคุณพี่ตีค่ะ ให้คุณพี่อีกสี่นาทีนะนับย้อนหลังนะอุ๊ยน้ำน่ารักจัง
น่ารักมาก
แต่ว่าอันนี้เหมือนเล็กนะก็เป็นเหมือนไซส์ S นะแต่เขาก็ประมาณ เอส เอ็ม ค่ะคุณลูกค้าค่ะสามารถสวมใส่ได้นะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะป้าสวยๆเลิศๆจ้ะ งามๆมาเลยร้อยกิโลจ้าราคา แปดพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเสื้อ knitting นะคะ อาจจะมีเป็นคาร์ดิแกนนะคะ เป็นงานถัก เป็นงานเรียบๆ เน้นเป็นงานแขนสั้นนะคะ ไม่อยากได้แขนยาวแนะนำเป็นรหัสนี้ แนะนำเป็นกระสอบนี้ของเรานะคะ นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เอากระสอบนี้ไปเลยสีส้มค่ะ สีส้มไซส์ M ค่ะคุณพี่ ตัวนี้จะออกเป็นแนวทรงปีกผีเสื้อสวยๆค่ะ เลิศมาเลย เป็นแบบทรงแบบนี้เลย สวยๆค่ะ สีส้มปีกผีเสื้อ น่ารักน่ารักต้นทุน สิบหก บาทจ้า งามแฮง
อยากให้โทนแบบโทนโทนแบบไล่โทน
อ๋อ ไล่สีไล่โทน
มินิมอลมีใจ
ไล่โทนสีมินิมอลมีดีใจค่ะคุณพี่นะ มินิมอลมีดีใจ มินิมอลมีดีใจหลุดแล้วหนึ่งจ้ะ โทนสีนะคุณพี่ขาดูค่ะ งานญี่ปุ่นของเราโทนสีจะประมาณนี้ เรียบๆนะคะ ออกแนวน่ารักน่ารัก น่ารักมากนะอ่ะอันนี้แอลก็รีวิวให้คุณลูกค้าดูประมาณการนะคะ เรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะอ่ะด้านหลังพอแล้วจ้า คุณพี่ขาขออนุญาตหยิบอีกสักตัวสองตัวสีขาวแล้วกันเนาะอ่าสีขาวใหม่มากดูค่ะ ใหม่สะอาดมาเลย ใหม่ๆกันมาเลยจ้ะตัวไหนจ้าอุ้ยแก๊ปค่ะ คุณพี่ขาตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะ เป็นรูปแบบอ่าดอกไม้นะคะสวยๆตัวนี้แก๊ปค่ะ ไปแล้วนะคะ คุณพี่ขาสนใจอย่ารอช้านะคะ เพียงกดคำว่า F หรือ ซี เอฟ ได้เลย ช่วงบ่ายเราก็มีไลฟ์นะ คุณลูกค้าค่ะ ถึงจะเป็นวันหยุดของคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่าน เราก็ไลฟ์สดทุกวันนั่นเองนะคะ พอแล้วค่ะ คุณพี่ไปแล้ว ตัวสุดท้ายและท้ายสุดขอปิดจ็อบที่ Uniqlo อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นยาวนะ คุณลูกค้าค่ะ เราประมาณแขนสามส่วนนะคะกับแบรนด์ Uniqlo ไซส์ M ตัวนี้สวยมาก ในกล้องได้ไหมคะ ไม่รู้ว่าในกล้องได้ไม่ได้ แต่ว่าน้ำพี่ว่าพี่ได้ <laughs> สวยเนาะน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะสนใจอย่ารอช้า F ได้ F เลยนะจ๊ะ ตัวนี้แอบฝากไว้ด้วยเป็นล็อตวาซาบิของเรางานร้อยกิโลกับต้นทุนสุดคุ้มสุดประหยัด สิบหก บาทเท่านั้นค่ะสำหรับรายนี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ